สวัสดีครับนักเรียนอันนี้เป็นการเฉลยคำตอบนะครับในเลขม.ปลายของกศน.นะครับเป็น ครั้งที่3นะครับเป็นตอนที่3เป็นชุดที่3นะครับเราจะเฉลย ค่อนข้างมีปริมาณประมาณสัก 30-40 ข้อนะครับ โดย เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ทีนี้ใน ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลบ ก็คือแบบฝึกหัดนี้คิดว่าน่าจะประมาณว่าถูกนะครับแบบฝึกหัดนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปที่ แบบฝึกหัดต่อไปเลยนะครับ ให้เขียนจำนวนต่อไปนี้บนเส้นจำนวน x มากกว่า4คือไอ้เครื่องหมายที่เป็นวงกลมแล้วมันกลวงเนี่ย เราเรียกว่ามากกว่านะครับแล้วก็ไปทางขวานะครับมากกว่า4ก็คือไปทางขวาแต่ถ้า x อยู่ระหว่างน้อยกว่ามากกว่า2อันนี้มากกว่า2นะครับแต่ว่าน้อยกว่า8นะครับก็เป็นกลวงนะครับแล้วก็ x ก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคทีนี้ในข้อ3นะครับ เราก็ต้องหาสมการก่อนก็คือเราก็ลบ 2x ลบ 2x ฝั่งนี้ลบ 2x ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็หายไปนะครับ ฝั่งนี้ก็เหลือ 2x นะครับ ส่วนอันนี้ลบ3ก็เอาบวก3เข้ามาใส่แล้วบวก3เข้ามาใส่ฝั่งนี้นะครับ มันก็เบ็ดเสร็จแล้วมันก็จะเหลือ 2x น้อยกว่า4นะครับ 2x น้อยกว่า4เราก็หาร2ทั้งสองข้างนะครับหาร2ทั้งสองข้าง มันก็จะได้คำตอบเป็น x เท่ากับ2ซึ่ง x เท่ากับ2ก็คือจุดจุดเดียวตรงนี้นะครับที่บริเวณ2อันนี้ต้องเป็นจุดที่มันตันด้วยนะครับมันถึงจะเท่ากับ2นั่นเองนะครับ ต่อมาหาค่าสมบูรณ์โอเคอันนี้ ถูก อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกนะครับอันนี้ก็ถูกนะครับไม่มีอะไรนะครับพิสดารส่วนข้อ7ก็หาค่าสมบูรณ์ของ x ถ้า x เท่ากับ6อาจจะเป็น6ก็ได้หรือลบ6ก็ได้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น4ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อันนี้ก็โอเคอันนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ ส่วนต่อมานะครับ อันนี้คิดว่า ข้อความใดไม่ถูกต้องน่าจะเป็นอันนี้ครับการสำรวจสมโน เป็นวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เราสนใจทุกหน่วย มันไม่น่าจะทุกหน่วยนะครับมันน่าจะแค่ มีปริมาณมากพอสมควรเท่านั้นนะครับ ส่วนข้อ20ฐานนิยมนะครับฐานนิยมก็คือเอาตัวที่ซ้ำกันมากที่สุด ก็ต้องเป็นอันนี้ครับ อันนี้2มี2ตัว4มี2ตัวก็เอาทั้ง2ตัวนะครับฐานนิยม ส่วนข้อ 21 นะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็เอามาบวกกันแล้วก็หารก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วน ข้อ 22 นะครับ มัธยฐานก็คือค่าที่อยู่ตรงกลาง 10ก็คือค่าที่อยู่ตรงกลางนะครับ 12 ส่วนข้อ 23 การนำเสนอข้อมูลไม่จำเป็นต้องมีกฎเกณฑ์ก็คือเป็นแบบไม่มีแบบแผนนะครับ โอเค เรากลับมาที่ข้อตรงนี้นะครับ ข้อตรง 24 สมศรีสั่งมา2อย่าง ขนมหวาน3อย่างก็คือ2คูณ3มีการสั่งได้6วิธี โยนลูกเต๋า2ลูก1ครั้งนะครับ แล้วผลบวกของแต้มมีทั้งหมด11นะครับ ก็มี1เหตุการณ์นะครับ ส่วนข้อ 26 นี้นะครับ โยน3เหรียญ1ครั้งนะครับ เหรียญแรกอาจจะเป็น H เหรียญ2อาจจะเป็น H หรือ T ถ้าเกิดเหรียญที่2เป็น H หรือเป็นหัว เหรียญที่3อาจจะเป็น H หรือ T นะครับ ถ้าเกิดเหรียญที่2เป็น T อาจจะเป็น H หรือ T แล้วเราก็ดูว่า มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันอันนี้หัว แล้วตัวหลังเนี่ยก้อย ก็เป็น1หรือว่าหัวก้อยก้อยก็เป็น2ครับ ไอ้ก้อนนี้ก็คือ2วิธีไอ้ก้อนนี้ก็คือ2รวมเป็น4นะครับ ส่วน ก้อนแรกเนี่ยมันเป็นออกหัวก่อนหรือ head ส่วนก้อนที่2ออกก้อยก่อนนะครับ มันก็รวมกันได้4วิธีนะครับ จากเหตุการณ์ทั้งหมดเราก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมด8วิธีก็คือ4ส่วน8ก็คือ1ส่วน2นั่นเองครับคำตอบ ส่วนข้อนี้ลูกบอลพลาสติกเขียนเป็นตัวเลขนะครับตอนแรก มีอยู่4ตัวใส่มาได้4วิธีเลือกมา1ตัวแล้วก็เหลือ3ก็เลือกมา1ตัวก็คือ1ใน3เพราะฉะนั้น ก็มี12วิธีนะครับ ส่วนอันนี้ก็โอเคครับครูติ๊กให้แล้วรูท4เป็นจำนวนตรรกยะนะครับ ส่วน79ก็เป็นจำนวนอะไรครับก็เป็นจำนวน ตรรกยะนะครับ ลบ8ก็ตรรกยะกับจำนวนเต็มลบ อันนี้ลบ50ส่วน2ครับ ก็เป็นจำนวนตรรกยะแล้วก็ 0.9 จำนวนเลขซ้ำก็เป็นจำนวนตรรกยะนะครับ อันนี้ก็น่าจะถูกนะครับน่าจะถูกหมดนะครับจำนวนนับน้อยสุดไม่ใช่0ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูก เป็นจำนวนตรรกยะถูกนะครับ คุณสมบัติการบวกก็ถูกอันนี้มันน่าจะเป็นสลับที่นะครับเพราะว่า ทำไมครับอันนี้ ฝั่งนี้มันบวก3อยู่ข้างหลัง แล้วมันก็สลับมาอยู่ข้างหน้าอีกฝั่งนึงนะครับ ก็น่าจะเป็นสลับที่ส่วนอย่างอื่นก็เปลี่ยนกลุ่มถูกแล้ว ไอ้นี่เอกลักษณ์ของการคูณของการบวกก็ถูกแล้วนะครับ อันนี้ก็ถูกแล้ว inverse ของการบวก ส่วนอันนี้นะครับ สมเหตุสมผลแก้วตาเป็นคนไม่ดี เป็นคนสวยแต่ไม่ใช่คนดีนะครับเนี่ยสรุปไม่ได้ครับ เพราะว่าแก้วตามันอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่ได้อยู่ในเขต ที่มันเกี่ยวก้อยกันนะครับ มันก็เลยสรุปไม่ได้ว่า เป็นคนดี หรือเปล่า <laughs> โอเคอันนี้ข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ sin A ข้ามฉาก ข้ามส่วนด้วยฉากนะครับ ชิดฉาก cos ต้องเป็นชิดฉากทั้งด้านประชิด กับด้านฉากนะครับข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด ส่วนข้อนี้ก็พีทาโกรัสนะครับ พีทาโกรัสธรรมดา20กำลังสอง บวกด้วย ab กำลังสองเท่ากับ25กำลังสองนะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอด square root ออกมา ก็เหลือ ab เท่ากับ15นะครับ ก็คือ square root อะไรคูณกันได้25ตัวเลขเหมือนกันก็คือ15คูณกับ15ก็ตอบ15นะครับอันนี้ก็ทอดยาวแต่ว่าครู จำไซน์20ไม่ได้ว่าค่าเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้สูตรประมาณนี้นะครับข้อนี้ก็ผ่านไปก่อนไม่ชัวร์ในเรื่องคำตอบที่แท้จริง ส่วนอันนี้ก็อะไรนะสี่เหลี่ยมขนมเป็ดปูนก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จั่วบ้านปริซึมถูก ไม่ใช่การหมุนโต๊ะรองรีดผ้าถูก อันนี้กล่องมีขนาดกว้างยาว10 เซนนะครับเพราะว่ากล่องมีพันอันนี้ก็ถูกนะครับ ถัดมานะครับในข้อ ทอดลูกเต๋า1ลูก3ครั้งอันนี้ก็ถูกนะครับ แล้วก็ หงายแต้มคี่ทั้ง3ครั้งนะครับก็คือโอกาสก็คือครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะมันจะมีแต้มคู่ครึ่งแต้มคี่ครึ่งนะครับโอกาสก็คือครึ่งหนึ่ง เอเมอร์เป็นพนักงานเดือนละ 18,000 หารด้วย30ก็เหลือ600บาทต่อวัน600บาททำงานวันละ8ชั่วโมงก็หารด้วย8ก็เหลือ75บาทต่อ เหลือ75บาทต่อชั่วโมงนะครับเอเมอร์นะครับ ก็เป็นเช่นนี้นะครับ 18,000 หารด้วย30ก็เหลือ600บาทต่อวัน600บาททำงานวันละ8ชั่วโมงก็หารด้วย8ก็เหลือ75บาทนะครับ ส่วนข้อนี้นะครับฟุตเหล็กนะครับไม้ protector ไม้ protector ก็คือ เป็นเครื่องมือในการวัดมุมนะครับ ไอเหล็กฉากนี่มันก็ได้แค่ฉาก 90 45 แต่มันไม่ได้วัดแบบเป๊ะๆ ส่วนไอ้ไม้โปรเทคเตอร์นี่มันจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีอย่างนี้แล้วก็ วัดมุมได้เยอะแยะนะครับ อันนี้คือไม้โปรเทคเตอร์ อันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ในการอธิบายในการเฉลยนะครับ คุณครูอาจจะเฉลยไม่ละเอียดพอนะครับ หากมีคอมเมนต์อะไรก็สอบถามเข้ามาได้อีกนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับนักเรียน สวัสดีครับ
And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.